พัฒนาการยุโรปสมัยกลาง
จัดทำโดย หนึ่ง นายวัชระ ภูถนนนอก สอง นายพรชัย อนุวรรณ สาม นางสาวกฎนิพา แก้มลำ สี่ นางสาวกัญญารัตน์ ดวงมาลัย ห้า นางสาวกิจจัญญา โคตรภูงา หก นางสาวจินดารา พันงาม เจ็ด นางสาวชลาลัย ภูมินอก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เสนอ อาจารย์ปัญญา พรยา โรงเรียนตลาดไทรพิทยาคม
สมัยแห่งความศรัทธา ทัศนคติ และจุดมุ่งหมายของชีวิต คือความพยายามของมนุษย์ที่จะทำให้โลกนี้เป็นวิถีไปสู่โลกหน้า อาณาจักรโรมันล่มสลาย บ้านเมืองปั่นป่วน ระส่ำระสาย ไม่แน่นอน ปรากฏโดยทั่วไป คริสตศาสนา อาณาจักรโรมันล่มสลาย แต่คริสตศาสนาไม่ได้ถูกทำลาย องค์สันตะปาปายังคงประทับที่กรุงโรม ชนเผ่าเยอรมันยอมรับนับถือศาสนาคริสต์ ศาสนาจึงมีอิทธิพลทั่วยุโรป
ช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ ห้า ถึง สิบ ปรากฏความเจริญ อารยธรรมไบเซนไทน์ อารยธรรมของยุโรป อารยธรรมอิสลามตะวันออกกลาง อารยธรรมยุโรปในสมัยกลางเป็นการผสมผสานระหว่าง อารยธรรมคลาสสิก วัฒนธรรมชนเผ่าเยอรมัน วัฒนธรรมคริสตศาสนา ระบบฟิวดัล
คริสตจักร หนึ่ง เป็นผู้ชี้ชะตาและอนาคตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดถึงตาย สอง สร้างความหมายในชีวิตให้มนุษย์ สาม สร้างความอบอุ่นและความหวังให้แก่มนุษย์ผู้ปราศจากที่พึ่ง สี่ ชีวิตมนุษย์เป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหน้า
การเสื่อมอำนาจของกษัตริย์ ต่อมายุโรปถูกมุสลิมฮั่นไวกิ้งรุกรานบ้านเมืองปั่นป่วนวุ่นวาย ทำให้อำนาจกษัตริย์ลดลง ขุนนางมีบทบาทขึ้นแทน ได้รับมอบอำนาจจากกษัตริย์ให้ปกครองดูแลที่ดินและประชาชน
ยุคกลางหรือสมัยกลาง เป็นหนึ่งในการแบ่งช่วงเวลาในประวัติศาสตร์โลก นำหน้าด้วยอารยธรรมสมัยคลาสสิก และตามหลังด้วยสมัยใหม่ นักประวัติศาสตร์ได้กำหนดช่วงเวลาสมัยกลางของสากลโลกไว้ว่า การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกใน คศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นจุดเริ่มต้นของสมัยกลาง เพราะหลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันออก ซึ่งกลายเป็นจักรวรรดิไบแซนไทน์
การล่มสลายของมหาอำนาจทำให้ยุโรปแตกเป็นอาณาจักรมากมายและไม่มีขื่อแป จนตกเป็นเหยื่อของการรุกรานจากชาติภายนอก คริสตศาสนาจึงกลายเป็นที่พึ่งและสถาบันสูงสุดของยุโรปสมัยกลาง จนในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ชาติต่างๆในยุโรปสามารถรวมตัวกันเป็นรัฐชาติจนพัฒนากลายเป็นประเทศต่างๆในปัจจุบันได้ หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์ในปี คศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ทำให้ความรู้สึกของกรีกและโรมันแผ่กระจายไปทั่วยุโรป เกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยา ซึ่งเริ่มต้นเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของสมัยกลางของสากลโลกและเปิดโลกเข้าสู่สมัยใหม่
การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หมายถึง การเกิดใหม่ของการศึกษา การฟื้นฟูอุดมคติ ศิลปะและวรรณกรรมของกรีกและโรมัน เป็นยุคเริ่มต้นของการแสวงหาสิทธิเสรีภาพและความคิดอันไร้ขอบเขตของมนุษย์ ที่เคยถูกกำจัดโดยกฎเกณฑ์และข้อบังคับของคริสต์ศาสนา ยุคการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เริ่มต้นในราวคริสต์ศตวรรษที่ สิบสี่ และสิ้นสุดลงในกึ่งกลางคริสต์ศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สมัยกลางและสมัยใหม่ แนวคิดสำคัญ มนุษยนิยม ธรรมชาตินิยม รวมกับแนวคิดของศาสนาคริสต์ ศิลปินคนสำคัญ ศิลปินยุคที่มีความสามารถหลายด้านที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ได้แก่ ลีโอนาร์โด ดา วินซี ไมเคิลแองเจโล
สถาปัตยกรรม วิหารเซนต์ปีเตอร์ และวิหารเซนต์ปอล ประติมากรรมที่โดดเด่นได้แก่ ผลงานของไมเคิลแองเจโล คือรูปสลักเดวิด รูปชายหนุ่มเปลือยกาย รูปสลักลาปิเอตา รูปพระแม่ประคองพระเยซู ที่สำคัญได้แก่ผลงานของไมเคิลแองเจโล ได้แก่ภาพ การตัดสินครั้งสุดท้าย ลีโอนาร์โด ดาวินชี ได้แก่ภาพ โมนาลิซา และอาหารมื้อสุดท้าย ราฟาเอล ได้แก่ ภาพพระแม่ พระบุตร และจอห์น แบปทิสต์ แสดงความรักต่อแม่ที่มีต่อบุตร เป็นภาพเหมือนจริงที่มีชีวิตจิตใจ
ต้นของยุคฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมเริ่มต้นในประเทศอิตาลี เนื่องจากเป็นประเทศที่เป็นเมืองท่าในการติดต่อค้าขายระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และยุโรปเหนือในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ประวัติของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หลังจากสงครามครูเสดอันยาวนานร่วม สามร้อย ปีสิ้นสุดลง ยุโรปก็เข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เนื่องจากมีการขุดค้นพบซากเมืองโบราณของกรีกและโรมัน ทำให้ยุโรปได้นำศิลปวิทยาการจากการขุดค้นพบมาปรับปรุงดัดแปลงใหม่ ทำให้ยุโรปมีความเจริญก้าวหน้าในศาสตร์ทุกๆ ด้าน